สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการใช้งานโปรแกรม Polyworks ในการวัดงานนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าถามกันเข้ามาครับว่า เราจะวัดงานท่อ แล้วก็เราจะหาค่า Surface Profile จากงานท่อได้อย่างไรครับ มาดู Drawing กันนะครับ สังเกตดู Drawing นะครับ เขาบอกว่า Datum A ของเราจะมีอยู่ด้วยกัน สาม จุดนะครับ ก็คือ เอ หนึ่ง อยู่ที่ ห้าสิบ ครับ เอ สอง อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ และ เอ สาม จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูเราจะมี A อยู่ สาม จุดด้วยกัน หมายความว่าเราต้องสร้างจุดจากตำแหน่ง ระยะตาม Drawing ระบุมา สาม จุดนะครับ และเอามาสร้าง plane เพื่อให้เป็น Datum A นั่นเอง ส่วน Datum B นะครับ บี หนึ่ง และ บี สอง สังเกตดูว่ามันจะเป็นท่อท่อนกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกำหนดท่อท่อนนี้เป็น Datum B ได้เลยนะครับ ส่วน Datum C นะครับ Datum C ก็จะเป็นปลายท่อนะครับ ก็อาจจะสร้างเป็นจุดก็ได้นะครับ หรือว่าสร้างเป็น plane เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น Datum C ขึ้นมานะครับอ่ะ หลังจากนั้นค่าที่อยากได้ก็คือ Surface Profile ศูนย์จุดห้า ครับ เทียบ A B C นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ Surface Profile ศูนย์จุดห้า เทียบ A B C นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เขาต้องการอยากจะหานะครับ อ่ะ มาดูวิธีทำกัน เริ่มต้นนะครับ เราก็ทำการเขียนโปรแกรมวัดงานขึ้นมาก่อนครับ โดยการเข้าคำสั่งสร้าง plane อ่า กำหนดเป็น Datum C ไปเลยครับ เพราะว่า plane เป็น Datum C นะครับ หลังจากนั้นครับ ก็ต้องวัดท่อท่อนแต่ละท่อนนะครับ ก็เป็นท่อท่อนที่หนึ่งนะครับ และท่อนที่สอง ท่อนที่สาม และท่อนที่สี่ ท่อนที่ห้านะครับ ต่อมาครับ ขอจบด้วยท่อนที่หก หลังจากที่ได้มาได้ท่อมาเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการวัดงาน สร้างโปรแกรมให้เสร็จก่อนนะครับ ผมก็จะทำการ offset plane ที่หนึ่งนะครับ เข้าตามระยะของ drawing นะครับ จากปลายไปที่ ห้าสิบ ก็ทำการเลือก plane C แล้วก็ offset สร้าง plane นะครับ method เป็น from object เป็น sub method เป็น plane and offset ครับ offset ไปที่ ลบห้าสิบ แล้วก็ create อ่าครับ เราก็จะได้ plane นี้ออกมานะครับ ผมก็เลยทำการเลือก plane กับ cylinder สร้างจุด เป็นจุด เอ หนึ่ง กด create ตั้งแค่ชื่อนะครับ ไม่ใช่เป็น datum นะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนแค่ชื่อเฉยๆนะครับ เปลี่ยนชื่อจะได้ไม่งงนะครับ create อ่า เอาใหม่ครับ plane กับ cylinder สร้างเป็น เอ หนึ่ง ชื่อ เอ หนึ่ง นะครับ method เป็น from intersection นะครับ แล้วก็กด create นี่ครับ เราจะได้จุดตัด เอ หนึ่ง ออกมานะครับ ต่อมา เอ สอง จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลือก plane C เหมือนเดิมครับ ทำการสร้าง plane ใหม่ครับ method from object นะครับ แล้วก็เป็น plane and offset offset ไปเท่ากับลบสามหกศูนย์นะครับ ลบสามหกศูนย์นะครับ กด create นี่ครับ เราก็จะได้ plane ที่ระยะ สามร้อยหกสิบ ออกมานะครับ ตัดกับท่อนะครับ เป็น เอ สอง สร้าง point นะครับ เอ สอง นะครับ ตัดกับท่อ intersection กด create นี่ครับ ต่อมา เอ สาม อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เลือก plane C เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการ offset from object นะครับ plane and offset offset มาที่ลบสองสองศูนย์นะครับ กด create นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดกับท่อให้เกิด point อ่า เป็น point เอ สาม นะครับ from intersection กด create นี่ครับ เราจะได้ point มาสาม point ครับ point ที่เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม นะครับทำการเอา point เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม มาสร้าง plane นะครับกำหนดเป็น datum A ได้เลยนะครับ แล้วก็กด create นี่ครับ เราก็จะได้ plane ที่เป็น plane datum A ออกมา ต่อไปครับ datum B ครับก็คืออ่าครับมาดู datum B กัน B นะครับ โปรแกรมบอกว่าให้ใช้ผนังของท่อตรงนี้นะครับอ่าเป็น A บี หนึ่ง และ บี สอง เพราะฉะนั้น บี หนึ่ง และ บี สอง เนี่ยถ้าทำจริงๆก็อาจจะ offset plane มาตัดเหมือนกับ A ก็ได้นะครับ แล้วให้เกิดจุดเอาจุดมาสร้าง แต่ผมมองว่าไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะใช้เป็นลักษณะของท่อท่อนนี้เป็น Datum B ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือก cylinder ที่สามครับ คลิกขวา property นะครับ property แล้วก็เปลี่ยนเป็น Datum B ได้เลยนะครับ apply อ่า อันเราได้แล้ว Datum B นะครับ ต่อมา Datum C แน่นอนครับว่าเราก็ได้แล้วครับ Datum C ก็คือตรงหัวตรงนี้เนาะอ่ะเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นครับทำการคลุมคำสั่งที่เขียนขึ้นมาทั้งหมดพร้อมกันครับ คลิกขวา probe measurement เอ่อ probe measure นะครับ เอ่อผมจะใช้เป็น Polyworks Virtual Probe แล้วกันนะครับ อ่าเป็น Polyworks Virtual Probe Polyworks Virtual Probe อ่าครับกด probe อ่าครับ plane ต่อไป cylinder อ่าครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ alignment งานนะครับ โดยการไปที่ align นะครับ เลือกเป็น plane axis center point alignment ก็ได้นะครับ ง่ายดี plane ก็เลือกเป็น plane datum A mask นะครับ axis axis ก็ใช้ datum B mask นะครับ และสุดท้ายครับจะใช้ datum C นะครับ center on center point ลืมนะครับ โทษทีเอ่อผมเอาหลังจากนั้นครับ ผมก็เอา C กับ cylinder ที่หนึ่งครับอ่าสร้างเป็นทรงกระบอกเออสร้างเป็นจุดขึ้นมา สร้างเป็น point method เป็น from intersection ครับอ่าเพื่อใช้ point alignment นะครับ point หนึ่งนะครับ เป็น point alignment เพราะฉะนั้น alignment เราสามารถ alignment ได้ สอง วิธีครับ วิธีแรกก็คือตัด C กับท่อท่อนแรกให้เป็น point หรือว่าเราจะใช้เป็น datum alignment ก็ได้นะครับอ่าจะได้ไม่ต้องทำ point นะครับอ่าแต่เอาวิธีดั้งเดิมก่อนแล้วกันเนาะเอ่อไปที่ align แล้วก็เลือกเป็น plane axis center point alignment ครับ plane เลือกเป็น A mask axis เลือกเป็น line B mask นะครับ center point ใช้เป็น point หนึ่ง mask อ่าครับ หลังจากนั้นก็ทำการ confirm นะครับ กด align นะครับ เราก็จะได้อะไรออกมานะครับ เป็นแบบนี้ ต่อมานะครับ drawing เขาบอกว่าหาค่า surface profile ศูนย์จุดห้า เทียบ เอ บี ซี นะครับ ของท่อท่อนแรกและท่อท่อนสุดท้ายนะครับ เราก็ทำการเปิดท่อท่อนแรกกับท่อท่อนสุดท้ายออกมานะครับ เลือกพร้อมกันเลยนะครับอ่าแล้วก็ไปที่หน้าต่าง Geometry Control นะครับ แล้วก็ไปที่ Add จี ดี เอ็น ที Control ใส่เป็น Surface Profile นะครับอ่าศูนย์จุดห้า นะครับ เทียบ A B แล้วก็ C ครับคลิกที่ว่างได้เลยอ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า ได้ค่า Surface Profile ออกมาเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับ ที่เอาไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ